อีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
ปุญญะ กรตายะ ปะทังกโร อาสกะ ในบุญอันนี้ เมื่อกรตายพร้อมบริวาร มิตรสหาย มีศรัทธาสถาสร้าง ปางบรมสารีริกธาตุ อันดูนอยู่สถูปทำใส่ไว้ในบนเบื้องซุ้มจรนัง มีสี่ทิศ ปุริมายะ ทิสายะ มีพระอักโขพยา พุทธะ อยู่เบื้องตะวันออก ปัจฉิมายะ ทิสายะ มีพระอมิตาภะพุทธะ อยู่เบื้องตะวันตก อุตรายะ ทิสายะ มีพระอโมสสิทธิ อยู่เบื้องเหนือ ทักษิณายะ ทิสายะ มีพระรัตนสัมภวะอยู่เบื้องใต้
พี่น้องปากพ้องจอยค่อยดูแล และคือดังแท้ลงหลังกันลองไปดอกไม่นานเขาควรทำเอาไว้ ควรดีใจ เขาตามแป๊บนึง เขา และคิดสนุกในนี้ปราศจากเงิน แต่ ความสุขใจเพื่อนไปสบายตา ใจ ปี ตัว ผู้นามาแล้ว และพ่อขององค์ จะลองของ สร้างบุญกุศลนั้นให้บุญนั้นเกิดแล้วบุญนั้นดอกซอยแม่เด้ออย่าได้เจ็บยาก เจ้าเรือให้เจ้าได้ ผู้ละวงผู้ละวงครับ เป็นกำไรคอมือเอามาแจกนักบุญครับบริจาคนะครับให้ได้ได้กันนักกันทุกคนทุกคนนะครับบูชาสิ่งที่มีค่าได้ควรค่าแก่การบูชาเป็นว่าครับ เออครับไม่มีสื่อกับผมไม่มียศด้วยค่ากับไปตั้งจิตจากไปตั้งใจจากบ้านกับไปรวมอนุโมทนา
อาทิเตกิระ จำปาสีนคเร สัมมาสัมพุทธ สารีริกธาตุ นาตุละนามา นัคระคาเยวะ มหาสารคามา นัคระสีลัง ปัจจุบันนันจะ สิรสานามามิ
เออนะครับก็ต้องขออนุโมทนา ถึงวัดพระองค์จะมาหลายหลายคนนะครับ ต้องสื่อเสียงเรียกนามครับ
ณอาณาจักรอันรุ่งเรืองนานนับพันปีมาแล้ว
ครับ
บริเวณพื้นแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์
ครับ จาก
ซึ่งรายล้อมไปด้วยทะเลสาบอันกว้างใหญ่
ได้ร่วม
ได้เป็นที่ตั้งแห่งชุมชนพื้นเมือง
อนุโมทนา
ซึ่งปกครองโดยพระเจ้ายโสวรมันราช
สี่คน
อันมีพระนางยศรัศมีเป็นพระมเหสี
พนวะ
เมืองนี้มีนามว่า นครจำปาสี
สี่ศูนย์นะครับหมู่ที่แปดตำบลเมืองเก่า
ในกาลสมัยของพระเจ้ายโสวรมันราช
สุกัญญา
คลื่นแห่งพุทธศาสนาลัทธิมหายาน
อนุโมทนา
ได้แผ่ไพศาลเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ
พ่อวิไล
มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากชมพูทวีป
จากหนอง
เข้ามาประดิษฐานณนครจำปาสี
นะครับ จังหวัด
พระสงฆ์นิกรไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินต่างเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนากันโดยทั่วทั่ว
แล้วก็ขอประกาศ
พระเจ้าชัยวรมันราชทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินมาไม่นาน
บริจาค
ก็เสด็จสวรรคต
เออนาย
ได้มีกษัตริย์ครองเมืองต่อมาอีกหลายพระองค์
สม
ตราบจนถึงสมัยของพระเจ้าศรีชัยวรมัน
สุภัต
ขึ้นครองนครจำปาสี บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ทั้งด้านการเมือง การทหาร
ได้
ด้วยพระองค์ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม